ผู้ติดตามการแถลงข่าวของคณะโฆษกนะครับ ก็วันนี้คณะรัฐมนตรีมี การ รับทราบนะครับหลายเรื่องด้วยกันแล้วก็มีการอนุมัติ หลายประเด็นนะครับแล้วก็มีการรับทราบเรื่องของการแต่งตั้งมากมายเลยทีเดียวซึ่งในส่วนของคณะโฆษกเนี่ยคงจะ ไม่ได้ พูดถึงทั้งหมดนะครับในทุกเรื่อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในผมเข้าใจว่าในช่วงเย็นๆ ประมาณสักห้าโมงเย็นนะครับทางด้าน เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย จี โอ วี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็จะขึ้นสรุปมติของคณะรัฐมนตรีเพราะฉะนั้น เพื่อเรียนให้ทราบว่าเราก็คงจะ สรุปให้ฟังในเรื่องประเด็นหลักๆที่คิดว่าเป็นความสนใจนะครับของสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับ ก็ ขออนุญาตที่จะเริ่มต้นนะครับเรื่องของ เกี่ยวข้องกับกระทรวงคมนาคมก่อนนะครับ ทางด้าน กระทรวงคมนาคมได้เสนอให้ทางคณะรัฐมนตรีมีการขออนุมัติกู้เงินของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อใช้ในการดำเนินงานวงเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับแล้วก็เป็น วงเงินกู้ระยะสั้นหรือที่เราเรียกกันว่าเงิน กู้เบิกเกินบัญชีจำนวน แปดร้อย ล้านบาท ทั้งนี้เนี่ยในส่วนของการรถไฟแห่งประเทศไทย มีภารกิจนะครับในการที่จะให้บริการการขนส่งในเชิงสังคมเพื่อประโยชน์ส่วนรวมหรือที่เรียกว่า พี เอส โอ Public Service Organization แล้วก็รวมถึงการดำเนินงานนโยบายของรัฐบาลในการที่จะควบคุมราคาการบริการเพื่อลด ภาระค่าครองชีพในการเดินทางของประชาชนโดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อยทำให้การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยประสบปัญหาการขาดทุนจากการดำเนินงาน แล้วก็ส่งผลต่อกระแสเงินสดรับที่ไม่เพียงพอกับกระแสเงินสดจ่าย จึงมีความจำเป็นที่จะต้องกู้เงินเพื่อให้มีกระแสเงินสดเพียงพอที่จะใช้จ่ายในการดำเนินงานแล้วก็ไม่ให้เกิดปัญหาการขาดสภาพคล่องอย่างรุนแรงจนไม่สามารถที่จะปฏิบัติงานแล้วก็ให้บริการได้อย่างต่อเนื่องคณะรัฐมนตรีจึงพิจารณาให้ความเห็นชอบให้การรถไฟแห่งประเทศไทยกู้เงินเพื่อใช้ในการดำเนินงานในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่วงเงินไม่เกินไม่เกิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท และในส่วนที่สองนะครับ เนื่องจากการรถไฟแห่งประเทศไทยมีการลงทุนตามภารกิจหลักเพื่อบำรุงรักษาทางและก็พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการรถไฟจึงมีการจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็มีภาระที่จะต้องชำระเงินค่างานตามสัญญาที่ได้ผูกพันตลอดจนเพื่อลดความเสี่ยงด้านสภาพคล่องหากจัดหาเงินสดได้ไม่เพียงพอกับความต้องการในการจ่ายจนอาจก่อให้เกิดผลเสียหายได้การรถไฟแห่งประเทศไทยจึงมีความจำเป็น ที่จะต้องมีวงเงินกู้ระยะสั้นหรือที่เรียกว่าวงเงินกู้เบิกเกินบัญชี ดังกล่าวไว้เป็นแหล่งเงินสำรองเพื่อรองรับกรณีขาดสภาพคล่องฉุกเฉินต่อไปคณะรัฐมนตรีจึง พิจารณาให้ความเห็นชอบให้การรถไฟแห่งประเทศไทย กู้เงินระยะสั้นนะครับวงเงินกู้เบิกเกินบัญชีวงเงินแปดร้อยล้านบาทโดยเห็นควรให้การรถไฟแห่ง แห่งประเทศไทยพิจารณาคัดเลือกสถาบันการเงินด้วยวิธีการประมูลวงเงินกู้ระยะสั้น นะครับวงเงินกู้เบิกเกินบัญชีดังกล่าวเพื่อให้เกิดการแข่งขันด้านต้นทุนที่เหมาะสมและสอดคล้องกับอัตราดอกเบี้ยของตลาดนอกเหนือจากนี้เนี่ย การค้ำประกันเงินกู้เนื่องจากการรถไฟแห่งประเทศไทยมีผลประกอบการที่ขาดทุนมาโดยตลอดซึ่งหากกระทรวงการคลังไม่ค้ำประกัน อาจทำให้ไม่มีสถาบันการเงินให้ความสนใจในการให้การรถไฟแห่งประเทศไทยกู้เงิน ซึ่งอาจส่งผลให้การรถไฟแห่งประเทศไทยไม่สามารถที่จะจัดหาเงินกู้ได้ดังนั้นจึงมีการค้ำประกันการกู้เงินในครั้งนี้โดยกระทรวงการคลัง นอกเหนือจากนั้นนะครับยังได้มีการให้การรถไฟแห่งประเทศไทยดำเนินการตามแผนการแก้ไขปัญหาองค์กรให้สอดคล้องและเป็นไปตามมติคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจโดยให้กระทรวงคมนาคมในฐานะกระทรวงเจ้าสังกัดกำกับให้การรถไฟแห่งประเทศไทยดำเนินการแก้ไขปัญหาองค์กรให้เห็นผลเป็นรูปธรรมตามแผนที่กำหนดไว้โดยเร็วนะครับนั่นเป็นส่วนแรกที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงคมนาคมแล้วก็การรถไฟแห่งประเทศไทย ส่วนที่สองเป็นเรื่องที่ เกี่ยวข้องกับทางด้าน กระทรวง ดี อี นะครับเป็นการขอปรับแผนงานและของงบประมาณ ในการดำเนินโครงการยกระดับโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศในการเพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายอินเทอร์เน็ตระหว่างประเทศสู่การเป็นศูนย์กลางและการแลกเปลี่ยนข้อมูลดิจิทัลในภูมิภาคอาเซียน ซึ่ง โครงการนี้นะครับเป็นการขอปรับแผนงานและงบประมาณในการดำเนินการโครงการ ยกระดับโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับระหว่างประเทศสู่การเป็น ศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนข้อมูลดิจิทัลในภูมิภาคอาเซียนหรือที่เราเรียกกันว่าอาเซียน Digital Hub นะครับซึ่งการ ขอปรับแผนงานในการปรับปรุงประสิทธิภาพที่ออกแบบมาเนี่ยเพื่อทดแทนการยกเลิกระบบเคเบิลใต้น้ำ เพชรบุรีศรีราชานะครับซึ่ง แผนงานก่อสร้างดังกล่าวเนี่ย มี ปัญหาในเรื่องของการที่ว่ามีการปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมนะครับทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าได้รับผลกระทบจากโครงการก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามของการท่าเรือแห่งประเทศไทยทำให้โครงการระบบเคเบิลใต้น้ำดังกล่าวไม่สามารถที่จะใช้งานได้ตามแผนที่ได้ออกแบบไว้ จึงมีความจำเป็นที่ต้องปรับปรุงโครงข่ายซึ่งมีผลกระทบต่อวงเงินงบประมาณและระยะเวลาในการดำเนินงานการลงทุนก่อสร้างระบบโครงข่ายเคเบิลใต้น้ำเส้นใหม่ มีกรอบระยะเวลาตามสัญญาก่อสร้างเคเบิลใต้น้ำที่แตกต่างจากที่คณะรัฐมนตรีเคยให้ความเห็นชอบไว้ นะครับโดยมีการขอขยายระยะเวลาในการดำเนินการโครงการกิจกรรมดังกล่าวจากเดิมที่จะเสร็จสิ้นภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้เป็น เสร็จสิ้นภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับทั้งนี้เนี่ย งบประมาณในการดำเนินการทั้งหมดก็ยังอยู่ในวงเงินเดิมก็คือภายในงบประมาณ ห้าพัน ล้านบาทครับ อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวข้องกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมอีกเช่นเดียวกันนะครับเป็นการเห็นชอบให้มีการขยายระยะเวลาการควบรวมกิจการของบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนและบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน จากเดิมเนี่ยที่จะต้องให้ เสร็จสิ้นนะครับดำเนินการทั้งหมดภายในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาทั้งนี้ครม.เห็นชอบให้ขยายระยะเวลาการควบรวมกิจการออกไปอีก หก เดือนนะครับ เรื่องสุดท้ายที่ขออนุญาตที่จะเรียนทุกท่านนะครับเป็นเรื่อง เพื่อทราบที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์สาธารณภัยแล้วก็การช่วยเหลือนะครับที่คณะรัฐมนตรีได้รับทราบในวันนี้ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่ง ทาง กระทรวงนะครับได้แจ้งว่าจากอิทธิพลร่องมรสุม พาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประกอบกับมรสุม ตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบนของประเทศไทยและอ่าวไทยในช่วงวันที่ ยี่สิบ ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เกิดสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน น้ำไหลหลาก วาตภัย ดินโคลนถล่ม และดินสไลด์จำนวน สิบเจ็ด จังหวัด ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน พะเยา แพร่ น่าน ลำปาง ลำพูน ตาก อุตรดิตถ์ พิษณุโลก สุโขทัย กาฬสินธุ์ นครพนม ขอนแก่น สกลนคร สิงห์บุรี และจังหวัดปราจีนบุรี รวม หกสิบสี่ อำเภอ สองร้อยยี่สิบสี่ ตำบล หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบประมาณ สองหมื่น ครัวเรือน ซึ่งปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้ว และอยู่ระหว่างการฟื้นฟูทุกจังหวัด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็มีความห่วงใยนะครับในความเดือดร้อนของประชาชน เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีก็จะมีกำหนดการที่จะเดินทางไปตรวจเยี่ยมผู้ประสบ ภัยอุทกภัยณจังหวัดสุโขทัยและนะครับโดยที่ จะไปจุดแรกไปพบปะประชาชนณ บ้านคลองกระจงหมู่ที่สามตำบลคลองกระจงอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยโดยท่านนายกรัฐมนตรีจะพบปะประชาชนผู้ประสบ อุทกภัยแล้วก็มอบถุงยังชีพ แล้วท่านนายกก็จะตรวจพื้นที่น้ำกัดเซาะ ชายฝั่งแม่น้ำยม จุดที่สองนะครับอยู่ที่หมู่ที่เจ็ดตำบลท่าทองอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็จะพบปะประชาชนผู้ประสบอุทกภัยและมอบถุงยังชีพเช่นกัน แล้วก็จะตรวจดูพื้นที่ความเสียหายจากน้ำกัดเซาะถนน ซึ่ง ยังมีประเด็นที่อาจจะต้องเตือนประชาชนด้วยนะครับขอให้ประชาชนบริเวณ ที่ อาจจะมีการต้องเฝ้าระวังจากฝนตกหนักนะครับ และฝนตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าป่าไหลหลากได้ในช่วงวันที่ห้าและหกกันยายน ที่จะถึงนี้จึงขอให้ประชาชนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมด้วยครับ
เรื่องแรกขอเป็นข่าวดีกับทุกท่านนะคะที่ต้องจ่ายเงินสมทบเข้ากับกองทุนประกันสังคมทั้งที่เป็นนายจ้างแล้วก็ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม แล้วก็มาตรา สามสิบเก้า นะคะวันนี้คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบร่างประกาศกระทรวงแรงงานเรื่องกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขให้ลดหย่อนการออกเงินสมทบของนายจ้างและผู้ประกันตนกรณีระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพั สิบเก้า นะคะ ก็ถือว่าเป็นภาคสองจากที่เคยได้มีออกมาตรการช่วยเหลือไปแล้วในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการลดหย่อนการออกเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม ทั้งฝ่ายนายจ้างแล้วก็ฝ่ายผู้ประกันตน มาตรา สามสิบสาม เนี่ยให้เหลือฝ่ายละร้อยละสองของค่าจ้างผู้ประกันตนนะคะ ทั้งสองฝ่ายจ่ายเท่ากันร้อยละสองของผู้ประกันของค่าจ้าง และสำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า ให้ส่งเงินสมทบในอัตราเดือนละ เก้าสิบหก บาท ซึ่งจากจำนวนเต็มที่จะต้องจ่ายเนี่ย สี่ร้อยสามสิบสอง บาท ครั้งนี้ก็คือจ่ายเพียงแค่ เก้าสิบหก บาทนะคะ เป็นระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่งวดค่าจ้างเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งในการลดหย่อนการออกเงินสมทบครั้งนี้เนี่ยทางกระทรวงแรงงานเขาก็ได้คิดมาถึงว่าประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ตัวเลขก็เป็นอย่างนี้ค่ะ จะเป็นการลดภาระให้แก่ผู้ประกันตนจำนวน สิบสองจุดเจ็ดเก้า ล้านคน คิดเป็นเงิน หนึ่งจุดสาม หมื่นล้าน และนายจ้าง สี่จุดแปดเจ็ด แสนราย คิดเป็นเงิน หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นล้าน ในภาพรวมก็คือในการลดหย่อนการจ่ายเงินสมทบในครั้งนี้เนี่ยคาดว่าจะนำจะนำไปสู่การ เพิ่มเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจรวม สองจุดสี่ หมื่นล้านนะคะ และถ้าเกิดคิดเป็นจำนวนเงินที่จะประหยัดให้กับผู้ประกันตนได้เนี่ยถ้าในกรณีของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เนี่ยก็เฉลี่ย หนึ่งพันยี่สิบสอง บาทในช่วงระยะเวลา สาม เดือนนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ก็จะเฉลี่ย หนึ่งพันแปด บาทค่ะ อันนี้ก็เป็นเอ่อเรื่องแรกนะคะ เรื่องที่สองค่ะ เป็นการ แก้ปัญหาน้ำท่วมกว่า สองแสน ไร่ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ วันนี้ทางคณะรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติในหลักการโครงการบรรเทาอุทกภัยพื้นที่ลุ่มน้ำเพชรบุรีตอนล่าง อันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเป็นไปตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เสนอมานะคะ รัฐบาลถือว่าโครงการแก้ปัญหาน้ำท่วมตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องเร่งด่วนที่รัฐบาลให้ความสำคัญอย่างยิ่ง แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นหนึ่งใน หกสิบหก พื้นที่ประสบ ภัยพิบัติซ้ำซากที่ต้องได้รับการแก้ไขเชิงบูรณาการตามแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ยี่สิบ ปี คือช่วง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ นะคะ เป็นถือว่าเป็นการลงทุนขนาดใหญ่นะคะ ขอลงรายละเอียดนิดนึงค่ะว่าสำหรับรายละเอียดของโครงการบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ลุ่มน้ำเพชรบุรีตอนล่างนี้ ตอนล่างนี้เนี่ยเป็นไปเพื่อบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่เศรษฐกิจแล้วก็ตัวเมืองเพชรบุรี เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำของแม่น้ำเพชรบุรีลงสู่อ่าวไทย แล้วก็จะเป็นแหล่งต้นน้ำเพื่อการเกษตรและการอุปโภคบริโภคด้วยนะคะ ประโยชน์ที่จะได้รับจากโครงการนี้แน่นอนที่สุดก็คือจะช่วยบรรเทาอุทกภัยในเขตพื้นที่ลุ่มน้ำเพชรบุรีที่โดยทั่วไปก็จะทุกๆปีจะได้รับผลกระทบประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ไร่นะคะ จะเป็นการเพิ่มศักยภาพการใช้พื้นที่การเกษตรประมาณ หนึ่งหมื่น ไร่ แล้วก็เป็นแหล่งน้ำต้นทุนในการอุปโภคบริโภคประมาณ แปดจุดสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี แล้วก็จะเป็นการเพิ่มเส้นทางคมนาคมโดยใช้ถนนบนคันคลองเชื่อมต่อถนนสายหลักด้วย และประโยชน์อีกข้อหนึ่งก็คือจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่สำคัญในจังหวัดนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการอนุมัติในหลักการก่อนจากนี้ไปทางกรมชลประทานก็จะ ลงพื้นที่ไปทำความเข้าใจกับประชาชนนะคะ แล้วก็ศึกษาเรื่องผลกระทบจากการก่อสร้างแล้วก็รับฟังความคิดเห็น ซึ่งแผนการก็จะเป็นการ ถ้าทำทุกอย่างในเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชนเรียบร้อยเนี่ยก็คาดว่าจะเริ่มดำเนินการได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็คือเร่งขึ้นมาอีกหนึ่งปี เพราะฉะนั้นขอใช้โอกาสนี้ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดเพชรบุรีด้วยนะคะ ว่าเมื่อมีเจ้าหน้าที่มาถึงก็อยากให้มีส่วนร่วม คิดว่ากังวลหรือว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรก็ มานำเสนอกันได้ค่ะ เรื่องที่สามนะคะเป็นเรื่องของโครงการนมโรงเรียนค่ะอันนี้ก็เป็นนโยบายของรัฐบาลที่ ต้องการให้น้องๆตั้งแต่วัยอนุบาลหนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่หกเนี่ยมีนมได้ดื่ม แล้วก็รัฐบาลก็ได้สนับสนุนงบประมาณเรื่อยมานะคะ แม้กระทั่งโรงเรียนเอกชนที่รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณให้นักเรียนในอัตราคนละ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ บาทต่อปีก็คือสองภาคเรียนนะคะแต่ด้วยในกรณีของโรงเรียนเอกชนเนี่ยในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยได้จัดสรรเงินให้ไปแล้ว แต่ว่ามันน้อยกว่าจำนวนนักเรียนจริง เพราะฉะนั้นในครั้งนี้เนี่ยทางสำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมการศึกษาเอกชนก็ได้เสนอของบประมาณมาเพิ่มเติมเพื่อให้นำไปจ่ายเงินค่าค่านมให้ครบทุกคนนะคะ วันนี้ครม.ก็ได้อนุมัติวงเงินจำนวน ยี่สิบสี่จุดสี่สอง ล้านบาทให้กับ สำนัก สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนเพื่อเพื่อไปดูแลในเรื่องนมโรงเรียนค่ะ เอ่อ เรื่องสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องของท้องถิ่น การส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมทางการเมืองในระดับท้องถิ่น คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติเห็นชอบร่างพรบสองฉบับนะคะ คือร่างพรบการเข้าชื่อเสนอข้อบัญญัติท้องถิ่น และร่างพระราชบัญญัติเข้าชื่อเพื่อถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นนะคะ ซึ่งทั้งสองฉบับเนี่ยจะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนสามารถมีส่วนร่วมทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นการเสนอข้อบัญญัติรวมถึงร่วมตรวจสอบนักการเมืองในระดับท้องถิ่นด้วย รายละเอียดนะคะสำหรับร่างพระราชบัญญัติการเข้าชื่อเสนอข้อบัญญัติท้องถิ่นเนี่ย ก็สาระสาระที่สำคัญเช่นกำหนดให้จำนวนผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อเสนอข้อบัญญัติท้องถิ่น มีต้องไม่น้อยกว่า ห้าพัน คน หรือไม่น้อยกว่า หนึ่งในห้า ของจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นนะคะ อีกข้อหนึ่งก็คือผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อเสนอข้อบัญญัติท้องถิ่นจำนวนไม่เกิน สิบ คน สามารถร้องขอให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดทำร่างข้อบัญญัติหรือเชิญชวนให้ประชาชนร่วมเข้าชื่อหรือให้ดำเนินการได้ทั้งสองกรณีนะคะ ส่วนอีกฉบับหนึ่งร่างพระราชบัญญัติการเข้าชื่อเพื่อถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยสาระก็ได้เป็นการกำหนดวิธีการเข้าชื่อเพื่อถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่นไว้ในสองกรณี คือกรณีแรกนะคะ การเข้าชื่อเพื่อถอดถอนสมาชิกเนี่ยต้องมีผู้เข้าชื่อร่วมกันเกินกึ่งหนึ่งของจำนวนผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือการเข้าชื่อขอให้มีการสอบสวนเพื่อถอดถอนสมาชิก ต้องมีผู้เข้าชื่อรวมกันไม่น้อยกว่า ห้าพัน คนค่ะ หรือไม่น้อยกว่า หนึ่งในห้า จำ หนึ่งในห้าของจำนวนผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามที่กฎกระทรวงกำหนดนะคะ นี่ก็เป็นร่างที่ครม.เห็นชอบจากนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการเสนอให้สภาพิจารณาต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
อนุมัติงบประมาณรายจ่ายงบกลางนะคะในวงเงิน แปดร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท ให้กับสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการจัดทำพื้นที่กักกันโรคแห่งรัฐหรือว่า State Quarantine นะคะซึ่งจะเป็นการในส่วนของสถานที่ของเอกชนนะคะในการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า อันนี้เป็นระยะที่สามนะคะซึ่งเดิมสำหรับการดำเนินการที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ เจ็ด มีนาคมถึง สามสิบ มิถุนายนเราก็รัฐก็มีการใช้สถานที่ราชการจำนวน สอง แห่ง แล้วก็มีโรงแรมเอกชนจำนวน สามสิบเอ็ด แห่ง ไว้เป็นที่รองรับสำหรับผู้ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ แล้วก็ต้องมากักตัวนะคะ จำนวนทั้งสิ้นในส่วนของถึง สามสิบ มิถุนายนนะคะ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ซึ่งที่ผ่านมาทางกระทรวงกลาโหมก็ได้รับการจัดสรรงบกลางไปแล้วถึง สอง ครั้งนะคะ ก็คือระยะที่หนึ่ง เก้าสิบห้า ล้านบาท ระยะที่สอง อีก เก้าสิบเจ็ด ล้านบาท และครั้งนี้นะคะ เป็นระยะที่สาม แปดร้อยแปดสิบสาม ล้านบาทค่ะ ในส่วนของกระทรวงต่างประเทศนะคะ ก็ได้แจ้งประมาณการจำนวนคนไทยในต่างประเทศที่มีความประสงค์ที่จะเดินทางกลับประเทศไทยทางอากาศตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม จำนวน สองหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ คน ซึ่งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นลงก็อยู่กับสถานการณ์นะคะ ทางกระทรวงกลาโหมก็เลยขอรับการสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติมเข้ามานะคะ จากเดิมที่ยังไม่ได้รับงบประมาณอีก หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน รวมกับที่คาดการไว้อีก สองหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ คนนะคะ ทางท่านนายกรัฐมนตรีก็มีบัญชานะคะ ก็เลยเห็นชอบให้กระทรวงกลาโหมใช้จ่ายงบกลางให้งบกลางนะคะ ในวงเงิน แปดร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดทำการกักกันจำนวน สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ คนค่ะ สำหรับในส่วนของรายละเอียดค่าใช้จ่ายนะคะ ก็จะแบ่งเป็นงบค่าตอบแทนบุคลากร ค่าเช่าที่พัก ค่าอาหาร ค่าเช่าที่พักและค่าอาหารของผู้ถูกกักกัน ค่าวัสดุทางการแพทย์ ค่าจ้างเหมาบริการ และค่าใช้จ่ายด้านพาหนะค่ะ เรื่องถัดไปนะคะ วันนี้คณะรัฐมนตรีอนุมัติร่างอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงกำหนดพัสดุและวิธีการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่รัฐต้องการส่งเสริมหรือสนับสนุน เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมฉบับเดิมนะคะ ซึ่งฉบับเดิมไม่สอดคล้องไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไป เนื่องจากปัจจุบันมีพัสดุที่รัฐต้องการส่งเสริมเพิ่มมากขึ้น สาระสำคัญของร่างกฎกระทรวงฉบับนี้นะคะ ก็จะมีการกำหนดให้หน่วยงานของรัฐจัดซื้อจัดจ้างพัสดุจากผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ เอส เอ็ม อี นะคะ โดยจะต้องใช้เงินงบประมาณไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบในการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุจาก เอส เอ็ม อี ที่ได้ขึ้นบัญชีรายการไว้กับสสวนะคะ รวมถึงหากประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์แล้วพบว่าผู้เสนอราคาที่เป็น เอส เอ็ม อี เสนอราคาสูงกว่าราคาต่ำสุดของผู้เสนอราคารายอื่น ไม่เกินร้อยละสิบ ก็ให้เลือก เอส เอ็ม อี แทน พร้อมทั้งยังกำหนดให้หน่วยงานของรัฐจัดซื้อผลิตภัณฑ์ของร้านค้าสหกรณ์หรือสถาบันเกษตร สถาบันเกษตรกรที่กระทรวงเกษตรรับรองอีกด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันร่างกฎกระทรวงฉบับนี้ก็ยังส่งเสริมการใช้ วัสดุหรือพัสดุที่ผลิตในประเทศ โดยมีการกำหนดให้หน่วยงานของรัฐจัดซื้อจัดจ้างพัสดุผลิตในประเทศไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบของพัสดุที่จะใช้ โดยเฉพาะในงานก่อสร้างให้ใช้เหล็กที่ผลิตในประเทศก่อน ซึ่งจะต้องมีไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบของมูลค่าหรือปริมาณเหล็กที่ใช้ทั้งหมด และหากพบว่าการจัดซื้อจัดจ้างผู้เสนอราคาต่ำสุดเป็นบุคคลธรรมดาที่ไม่ได้ถือสัญชาติไทยหรือเป็นนิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศนะคะ ถ้าในขณะที่มีผู้เสนอราคาเป็นบุคคลไทย สัญชาติไทยหรือนิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย เสนอราคาสูงกว่าต่างชาติไม่เกินร้อยละสามก็ให้พิจารณาเลือกผู้ประกอบการของไทยก่อนอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังกำหนดให้หน่วยงานของรัฐจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและจากผู้ประกอบการที่ได้ขึ้นบัญชีรายการพัสดุไว้กับกรมควบคุมมลพิษอีกด้วยในครั้งนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการสั่งการให้รีบดำเนินการอย่างเร่งด่วนให้ทุกหน่วยงานรับนโยบายนี้ไปเพราะว่าจะเป็นการใช้ของไทยช่วยคนไทยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งรายได้ต้องกระจายสู่ท้องถิ่นอีกทั้งท่านนายกรัฐมนตรียังมีบัญชาให้ทุกหน่วยงานทำรายงานเสนอขึ้นตรงต่อท่านนายกด้วยว่ามีการใช้ การจัดจ้างพัสดุในท้องถิ่นเป็น เอส เอ็ม อี หรือเปล่านะคะ เรื่องถัดไปค่ะวันนี้คณะรัฐมนตรีนะคะก็รับทราบรายงานสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการจ้างงานในราชการพลเรือนในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะโดยสำนักงานกพก็ได้รายงานในต่อที่ประชุมครม.นะคะว่ามีการจัดสอบความรู้ความสามารถทั่วไปหรือภาคกในปีงบประมาณ หกสาม ซึ่งถือเป็นขั้นตอนแรกในการคัดเลือกบุคคลที่จะเข้ารับมาเป็นข้าราชการนะคะมีผู้สนใจสมัครสอบถึง ห้าแสน คนและจะดำเนินการจัดสอบในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกสาม นี้นะคะที่ศูนย์สอบทั่วประเทศ สิบห้า แห่ง โดยกพก็ได้คำนึงถึงการจัดระบบการสอบให้สอดคล้องกับสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า นะคะรวมทั้งจะให้มีการจัดสอบด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง กันยายน ณ ศูนย์สอบทั่วประเทศ เก้า แห่ง ซึ่งตอนนี้มีผู้สมัครสอบจำนวน สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม คนแล้ว แล้วก็รวมทั้งสิ้นทั้งอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็แบบธรรมดานะคะมีผู้สมัครสอบจำนวน ห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม คน นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการเตรียมแผนการสอบสำหรับผู้ที่จะต้องสอบเพิ่มเติมภาคกซึ่งไม่สามารถชำระเงินได้ทันเนื่องจากที่นั่งสอบเต็มอีกจำนวน เก้าหมื่นห้าพันหกร้อยสิบ คน โดยคาดว่าจะดำเนินการจัดสอบได้ประมาณต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในส่วนของ ข้าราชการนะคะที่จะต้องจัดสรรในปี หกสองถึงหกสาม ที่ยังไม่ได้รับบรรจุยังขาดแคลนอีก สองหมื่น อัตรา แล้วก็มีอัตราว่างงานจากผลการเกษียณของอ่าการเกษียณอายุราชการเมื่อสิ้นงบประมาณ หกสาม อีกจำนวน แปดพันเก้าร้อย อัตรา อีกทั้งทางกพนะคะก็ยังมีแนวทางที่จะเจอที่จะว่าจ้าง เป็นระบบพนักงานราชการ ซึ่งปัจจุบันในรูปแบบของการจ้างงานของรัฐก็จะมีในรูปแบบของสัญญาจ้างที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการจ้างงานชั่วคราว การจ้างงานตามกองทุน หรือการจ้างงานในลักษณะของพนักงานท้องถิ่นนะคะ โดยคณะกรรมการคปรนะคะก็มีมติเห็นชอบในแนวทางเพิ่มเติมในการที่จะจ้างพนักงานราชการเพื่อช่วยบรรเทาสภาวะเศรษฐกิจ หรือก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ เป็นการจ้างงานในกลุ่มผู้สำเร็จการศึกษา และก็ผู้ที่อยู่ในระหว่างหางานทำหรือผู้ต้องการเปลี่ยนงานตกงานนะคะ ก็จะมีการรับจ้างเข้ามาเป็นการจ้างงานระยะสั้น คือจะมีการจ้างงานเป็นพนักงานราชการไม่เกิน สอง ปี ในปีงบประมาณ หกสี่ และ หกห้า จะเน้นการกระจายรายได้สู่ระดับพื้นที่ ตลอดจนรูปแบบการจ้างงานก็จะเป็นการบริหารจ้างงานแบบเฉพาะ เพื่อให้ส่วนราชการสามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็วและคล่องตัว ซึ่งคาดว่าการจ้างงานในลักษณะนี้ก็จะได้อีกประมาณ หนึ่งหมื่น อัตรานะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็จะต้องได้รับเงินสนับสนุนงบประมาณ เพื่อเป็นการค่าใช้จ่ายในการจ้างงานในโครงการดังกล่าวอีกด้วย ในส่วนของรายละเอียดทางกพก็จะมีการหารือแล้วก็นำสู่คณะรัฐมนตรีในขั้นตอนถัดไปค่ะ วาระสุดท้ายนะคะเป็นวาระแต่งตั้งนะคะวันนี้คณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบในเรื่องของการแต่งตั้งดังนี้นะคะกระทรวงพาณิชย์นะคะนาย รณรงค์ภูมิพิพัฒน์นะคะดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวงนายทศพลทางสุบุตรอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้านายวุฒิไกรลีวีรพันธ์อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะกระทรวงท่องเที่ยวมีนายอารันบุญชัยนะคะเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงในส่วนของกระทรวงการคลังนะคะนายจำเริญโพธิยอดรองปลัดกระทรวงนายพัชระอนันตสินอธิบดีกรมศุลกากรนายรวรนแสงสนิทอธิบดีกรมสัมพสามิตนายวรนางวรนุชผู้อิ่มเป็นผู้ตรวจราชการค่ะ กระทรวงอวนะคะมีนายปฐมสวรรค์ปัญญาเลิศเป็นอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการ กระทรวงยุติธรรมนะคะนายวิชัยชัยมงคลเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนายนิยมเติมสอนสุขรองปลัดกระทรวงนายสหการเพชรนรินทร์รองปลัดกระทรวงพันตำรวจโทวรรณพงศ์คชรักษ์อธิบดีกรมพินิจกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนพันตำรวจเอกทรงศักดิ์รักศักดิ์สกุลผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นายอายุธสินธพานอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ในส่วนของ ข้าราชการการเมืองนะคะวันนี้มีนายธนกรวังบุญคงชนะดำรงตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะหม่อมหลวงปุณธริกสมิติดำรงตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานในส่วนของกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีนะคะมีนายรณภพปัทมดิตและนายเนวินช่อชัย พิษค่ะ โอเคค่ะ